ในโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปจากผู้ใช้บัญชี TikTok รายหนึ่ง พร้อมระบุข้อความว่าทำไมใส่บาตรจึงถามพระถามเณร เพราะถ้าท่านได้รับและนำไปฉันถือว่าใส่ตรงตามวัตถุประสงค์ ไม่เหลือทิ้งขว้าง พร้อมยังติดแฮชแท็กเณรน้อยวัดเขาแก้วแฮชแท็กบวชได้ไม่กี่วันแต่ให้ศีลให้พรเก่งมากแฮชแท็กให้ดูความเก่งและน่ารักของเณรไม่ดราม่านะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ขณะที่แม่ค้าขายข้าวแกงกำลังใส่บาตรให้กับเหล่าสามเณรของวัดเขาน้อย และถามว่าต้องการจะฉันอะไร เลือกได้เลย ซึ่งคำตอบที่ได้ก็มีทั้งต้มจืด ผัดกระเพรา แกงปลา แม่ค้าก็จัดให้ตามที่เลือก หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย เหล่าสามเณรก็ให้พรอย่างพร้อมเพรียง และเสียงดังฟังชัด จึงกลายเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น และร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก อาทิ นี่แหละการทำบุญ สุขผู้ให้สบายใจผู้รับ แม่ค้าใจดีสุดยอด สาธุครับ ผมว่าทำถูกครับ ใส่แล้วไม่ฉันก็ทิ้งเปล่า ใส่บาตรเขาห้ามถามพระครับ แต่ถามเณรได้เขาไม่ได้ห้าม แบบนี้แหละครับ ถึงจะได้บุญ บางครั้งใส่ไปแล้วฉันไม่ได้ก็มี